จอดไทยบองไหน บองนี่บอก
เราเป็นปืน
ได้ได้ได้
เออ
ครับมาผม ไปบ้านเพื่อนครับ
โอเค
แล้วผมก็ย้อนย้อนกลับมาว่าเพื่อนอยู่สวนนะครับไปหาเพื่อนอยู่สวนผมก็จอดรถตรงนี้นะครับผมจะ
อ่า ทำไมถึงทำไมตอนนั้น
ก็เปิดเกะนี่มามันบ่มีเงิน
เพื่อนเปิดเกียร์นี่ครับผมผมมีเงินครับ
เห็นอยู่ใช่ไหมว่ามีปืน
มีค่ะ
ครับ
โอเคแล้วสำเนียงภาษาพูดของเขาเนี่ยเป็นคนอีสานเราหรือว่าเป็นคนต่างถิ่น คนอีสานโอเค
แบบนี้ครับ
แล้วก็ปืนอยู่ตรงนี้
ตอนแรกปืนอยู่ตรงนี้แล้วนี่ผมเราปืนมานี่
อ่ะโอเคอ่ะเอาเอามือมาจับไว้นี้
ผมเราจับ ครับ
โอเคเอามือจับทางนี้เอามือปืน
ปืนผมเสื่องไว้แบบนี้ครับ ผมขอโทษ
นะจะพูดอะไรกับเขาหน่อยไหม
ต่อไปก็จะเฮ็ดอย่างนี้จะได้ป้าผมบ่มีก็ขอเอาก็ได้
อืม
เบิ่งร้อยน้ำขวดนะยายให้
อืม
ยายก็ตกใจอยู่กับหลาน
ผมขอโทษครับยาย
ยายให้ว่ามีไผเลี้ยงหลานหลานตั้งสี่คนก็ตกใจคือกันแหละ
แล้วได้คุยกันไหม แล้วขับมามือเดียวเนี่ยตรงนี้มันเป็นทางต่างระดับ
ครับ ครับ
มันก็เลย ใช่ไหม
ครับมัน
มันก็เลยทำให้เสียหลัก
ครับมันเสียหลักครับ
โอเคแล้วก็รถก็ล้มลงประมาณตรงนี้
ครับประมาณตรงนี้
อ่ารถล้มลงไปทางไหนเนี่ยนอนรถไปทางนี้ นี่
คนมันมันล่มตัวไหนตัวนี้ล่มเลยถลายล่มแล้วน่ะถลายไป
อ่าโอเคอ่ารถนอนรถลงนอนรถลง นอนอยู่ประมาณไหน
ผม
อ่ะ
ผมอยู่แถวไหนไอ้
รับบาดเจ็บนี่นะ นั่งลงไป โอเค นั่งได้ว่าเขาเจ็บโอเคนี่นี่ทั้งหมดนี่คือการได้รับบาดเจ็บหรือว่าอะไรตก
ทั้งทั้งปืนนั่นแหละครับ
ปืนกับแมกกาซีน
ครับ
โอเคแล้วเราหาหาเนี่ยเราเจออะไร
ผมผมลุกขึ้นปุ๊บ
อ่า
ผม เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นเจออยู่ตรงตรงนั้นครับ
อ่าโอเคเจอปืนแล้วแมกกาซีนล่ะ
แมกกาซีนหมดเจอครับ
ไม่ไม่เจอ
หน้าที่นั้นผมเห็นเป็นปืนผมผมโมรู้ว่าแมกกาซีนมันรุดนะครับ
โอเค แล้วปืนที่ว่าเนี่ย